จากกรณีการเกิดโครงการท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังที่เกิดขึ้นทำให้มีนักอนุรักษ์หลายคนลุกขึ้นมาต่อต้านและรวมกลุ่มกันในชื่อกลุ่มเครือข่ายเพื่อนตะวันออกวาระเปลี่ยนตะวันออกจนกลายเป็นนักวิจัยชุมชนที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกทำให้หลายคนกลายเป็นนักวิจัยชุมชนหนึ่งในนั้นคืออาจารย์เขียวหรือดร.สมนึกจงมีวศินเป็นที่รู้จักในหมู่นักขับเคลื่อนด้านสิ่งแวดล้อมที่ต้องการกระตุกต่อมคิดให้กับชาวบ้านในการอนุรักษ์จึงรุกขยายการทำงานอนุรักษ์ไปยังชุมชน
จริงๆแล้วผมก็คือผู้ได้รับผลกระทบเหมือนกันเพราะตัวเองก็อยู่ติดทะเลก็อยู่โดนท่าเรือแหลมฉบังเหมือนกันเนี่ยแหละฮะ ก็มองว่ามันต้องลุกกัน ขึ้นมาทุกพื้นที่แหละก็เห็นว่ามันไม่มีหรอกว่าพื้นที่ไหนที่ไม่มีผลกระทบสาเหตุเพราะว่าเราคือคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ย ยังไม่รู้ว่าอะไรมันจะเข้ามาเราต้องรู้ก่อนถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเราจะได้หาวิธีป้องกันแก้ไขได้ครับอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งสำคัญและชุมชนจะต้องรู้อย่างน้อย4เรื่องด้วยกันก็คือว่าตัวตนเขาอัตลักษณ์เขาคืออะไรเขากำลังถูกเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า2ก็คือว่าฐานทรัพยากรหรือมรดกในพื้นที่เขามีอะไรบ้างไม่ใช่ว่าเขาปล่อยไปว่าที่ดินจะขายก็ขายไปใครจะมาบุกรุกใครมาทำอะไรก็ได้แต่หารู้ไหมว่าฐานทรัพยากรตัวเองกำลังหมดไปเรื่อยๆ3ก็คือว่าปัญหาและผลกระทบต่างๆที่มันมากระทบต่อมูลค่าหรือคุณค่าของเขาน่ะที่เป็นของตัวตนที่เป็นของมรดกหรือฐานทรัพยากรเนี้ยมันมีอะไรบ้างจะได้หาวิธีการแก้ไขคือรู้ตัวที่4ว่าอนาคตอะไรที่มันเหมาะกับเรา อะไรที่มันไม่เหมาะกับเราแล้วก็กำหนดทิศทางการเดินของชุมชนเราให้มันเหมาะกับสิ่งแวดล้อมที่เรามีอยู่ นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่หลังๆเราก็ได้ไปคุยกับพื้นที่อื่นเขาก็มีปัญหาเหมือนกันบางคนก็มีปัญหาท่าเรือขนาดเล็กบางคนก็มีปัญหาเรื่องโรงงานบางคนมีปัญหาเรื่องนิคมบางคนมีปัญหาเรื่องบ่อลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมก็จับคนพวกนี้มารวมกันนะครับเรา รวมกันโดยเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันสุดทนแล้วมันจะต้องใช้พลังร่วมของชุมชนครับนั่นก็เป็นที่มาของการทำงานร่วมกันในชื่อของเครือข่ายเพื่อตะวันออกวาระเปลี่ยนตะวันออก
อาจารย์เขียวใช้ความรู้ด้านการเป็นสถาปนิกและการทำงานเป็นอาจารย์สอนหนังสือในปัจจุบันมาเป็นประสบการณ์ในการเข้าถึงชุมชนเพราะเขามีความเชื่อว่าหากชุมชนมีรากฐานที่แข็งแรงแล้วจะทำให้การอนุรักษ์ใดๆก็ยั่งยืนจึงได้เริ่มทำจากชุมชนของตัวเองจนกลายเป็นธรรมนูญชุมชนอ่าวอุดมที่เป็นโมเดลต้นแบบการจัดการชุมชนที่หลายพื้นที่นำไปปรับประยุกต์ใช้
สิ่งต่างๆที่เก็บขึ้นมาเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ได้จริง ซึ่งเราไปใช้ในหลายพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นการทำเรื่อง SIA ชุมชนนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า CHIA Community Health Impact Assessment นะอันนี้ก็มาจากชุมชน การทำเรื่องของธรรมนูญชุมชนนะฮะก็ทำเพื่อเป็นกฎกติกาเรียกง่ายๆว่าเป็นกฎการอยู่ร่วมกัน ไม่ใช่เฉพาะแค่ชุมชนอย่างเดียวเพราะคุกคามต่างๆเช่นนิคมอุตสาหกรรมโรงงานท่าเรือมาอยู่กับเราแล้วเนี่ยทำยังไงให้อยู่ร่วมกันได้ ไม่ต้องมาอ้างกฎหมาย แต่ใช้กฎแห่งการอยู่ร่วมกันเนี่ยแหละเป็นตัวบังคับแล้วก็ควบคุม ซึ่งก็เกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องชุมชนอ่าวอุดม วิธีการต่อสู้คือเครื่องมือในการที่จะต่อสู้เพื่อหยุดภาวะคุกคามเนี่ยที่อื่นเขาก็เห็นเขาก็เอาไปศึกษาครับก็เกิดธรรมนูญขึ้นหลายพื้นที่ เฉพาะในชลบุรีเองตอนนี้เราทำทั้งหมด 15-16 พื้นที่ แล้วก็ในภาคตะวันออกอีกเยอะอีกหลายสิบพื้นที่ครับก็มีฐานจากธรรมนูญอ่าวอุดมนี่แหละครับ
เหมือนไปเป็นต้นแบบในการที่จะเปลี่ยน
ใช่
ในของชุมชนอื่นๆได้
ให้เห็นว่านี่คือกำลังใจทำได้นะ เริ่มจากคนไม่กี่คนตอนแรกๆรู้สึกจะมีประมาณ7คน10มาเป็น12คนมาเป็นตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นสมาชิกกันเยอะแล้วเป็นพันๆคนแล้ว
นอกจากธรรมนูญชุมชนอ่าวอุดมแล้ว อาจารย์เขียวยังได้มีบทบาทร่วมในการเขียนหนังสือ และส่งต่อข้อมูลในการจัดการปัญหาชุมชนในรูปแบบต่างๆ เพื่อขยายลงไปตามชุมชนต่างๆ อีกด้วย
ก็เริ่มมันมีเยอะมากเลยนะครับ <laughs> อย่างเล่มที่อ่านเนี่ยจะเป็นวาระเปลี่ยนตะวันออก จะเป็นหนังสือเล่มแรกของภาคตะวันออกรวมกันนะครับ ที่พูดถึงเรื่องของภัยคุกคามทั้งหมดใน 8 จังหวัดนะฮะ หลังจากนั้นก็แต่ละพื้นที่ก็ไปทำเรื่องของตัวเอง จนสุดท้ายตอนนี้เขามีธรรมนูญ แล้วก็มีเรื่องของกองทุนด้วย กองทุนของคนอ่าวอุดม เป็นสวัสดิการชุมชนที่ว่าเป็นความร่วมมือระหว่างภาคอุตสาหกรรมกับภาคชุมชนครับเอาเงินมาวางตรงกลาง ไม่ต้องไปจ่ายตังค์ใครและใต้โต๊ะไม่ต้องไปจ่ายเอามาวางตรงกลางเนี่ยแหละคุณขนอะไรมาเนี่ยมันมีผลต่อชุมชนยังไงเนี่ยก็ถ้ามันมีอันตรายก็ขอเก็บค่าความเสี่ยง อาจจะคิดเป็นตันคือ1,000 กิโลเนี่ยเป็นเงินกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างนี้ก็มีเรื่องของถ่านหินที่ตั้งกองทุนไว้แล้วนะครับอันนี้ถามว่ากองทุนนี้มีประโยชน์ยังไง เวลาคนเจ็บป่วย เวลาคนเสียชีวิตเนี่ยต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับในบ้านอ่าวอุดมเท่านั้นนะก็จะมาเบิกเงินตรงนี้ไปดูแลรักษาหรือว่าทำฌาปนกิจได้
นอกจากการทำงานกับชาวบ้านและชุมชน อาจารย์เขียวยังมองเห็นความสำคัญของเยาวชนที่จะต้องเติบโตขึ้น จึงได้พยายามสร้างเยาวชนรุ่นหลัง ให้รักและใส่ใจสิ่งแวดล้อมของชุมชนตัวเอง อย่างการเป็นนักสืบสายลม ที่อาจารย์เขียวคิดและพยายามเชื่อมการทำงานร่วมกันของเยาวชนต่างชุมชน เพื่อปลูกฝังให้กับเด็กๆเหล่านี้เกิดความภูมิใจในทรัพยากรของชุมชนตนเอง
ที่เห็นวันนี้ก็จะเป็นอบรมของนักสืบสายลมครับดังนั้นเราก็มีเรื่องนักสืบชายหาดนะฮะเพื่อจะได้รู้ว่าชายหาดเรามีอะไรอยู่มันรู้ว่าในทะเลเรามีสต็อกอะไรอยู่บ้าง แล้วมันหน้าตามันเป็นยังไง มันมีอยู่สักเท่าไหร่อนาคตเป็นยังไงนะครับ รอบนี้ก็มาทำเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติคือต้นไม้เนี่ยมันมีเพียงพอไหมการดูไลเคนเนี่ยก็จะบอกสภาวะภูมิอากาศว่าเอ๊ะอากาศแบบนี้จะมีไลเคนชนิดนี้อยู่ ถ้าอากาศแบบนี้จะมีอีกชนิดหนึ่งอยู่ ก็ถ้าเราเอามารวมกันก็สามารถทำแผนที่ภูมิอากาศของพัทยาของพื้นที่อื่นได้ครับนั้นสิ่งต่างๆที่เราลงมือทำแล้วมันเกิดปัญหากับชุมชนเนี่ยยังไม่สายที่จะหยุด แล้วหันมาแก้ไข แล้วหันมาสร้างวิธีการอยู่ร่วมกัน ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าอุตสาหกรรมอยู่ร่วมกับชุมชนไม่ได้ ถ้าเราเลือกอุตสาหกรรมที่เหมาะกับยุทธศาสตร์ทางสิ่งแวดล้อมของพื้นที่มาอยู่ แล้วอุตสาหกรรมเองก็ต้องคำนึงถึงต้นทุนทางสิ่งแวดล้อม ต้นทุนทางวัฒนธรรมนะครับ ต้นทุนทางสังคมด้วย แล้วมันจะอยู่ร่วมกันได้นั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ว่ามีความสุขเฉพาะผม ผมว่าถ้าทำสำเร็จมันมีความสุขกันทุกคน
แม้การทำงานกับชุมชนของอาจารย์เขียวจะเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่กี่ปี แต่ผลที่ชุมชนและชาวบ้านได้รับ คือการมีธรรมนูญชุมชนที่ทำให้ชาวบ้านสามารถปรับตัวและอยู่ได้ ในภาวะสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปกับยุคอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต